วันที่39วันที่8เดือน6 2568พันปดค่ะแบบนี้วันที่8มิถุนายน2568เป็นวันที่39ที่ข้าพเจ้านางสาวรานชอบบุญขอถวายเสียงสดสียพรยายพระสุภะพระฤทธบุญต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจา้าจงตั้งเน่นมีสตียริ่งได้ในสมาธิจดจ่อใน,อนี่ยขดเพลยชนะในบทสวดอย่างตอนเนื่องด้วยเทอญ บทกลาวพระธรรมจัยอระหังสัมมาสัพพะโตผะกวาพุทธังปะควานตามพิวาเทนิสวะขาโตปะควตาธมุธรรมังนิมัสสานิสปติปันโนปะควโตสาวะสังโฆสังฆารนามิบทบูชาพระภะริพินาตอระหังสัมมาสัพพะโตสุจีรังปนิพักริมิพุทโธคุณาหิธารมโนธานิปารามิหิจติสติยาวาชีวังอะหังพุทธังธมังสังฆังสานาขโตปูเชมิรัตนะตยังธมังจารามิสุทินาบทสุชุนมเทวดาสมันตาจักกเวสุอัคคะระฉังโตเทวตาสัตธมังมิราชสสััุุนงต สักขมกขันถังสักอาเมจะโรเปกิริขารัตเตจันตริเคบิมาเนที่เปรและเถจะคาเมตาโรนะคะหันเเคหาวัตถุมิหิเคเตภุมาจะยังตุเทวาสละทสวิสเมยักขันทพนาค่ะติดทันตาแตสันติเกยังมูริวาระวัจณังทะโวเมสุนันตุธรรมสวรกาโรอายมพระทันตาธรรมสวรกาโรอายมพระทันตาธรรมสวรกาโรอายมพระทันตา บทสวดปุภาคณนธมรรนนโมตัสะปะคะวโตระหะโตสัมมาสุัสสะนามุตสาปะคะวโตระหะโตสัมมาสุัสสะนมุสาปะคะวโตระหะโตสัมมาสุธัสสะบทสวดไตสานคมมณปทะพุทธังสานักขชมิธัมมังสานักขชำมิสังฆังสานักขชมิทุติยมปิพุทธังสะนักขชมิทุติยามปิธัมมังสานักขชำมิทุติยามปิสังฆังสานักขชำมิตัดยมปิพุทธังสานักขชำมิตัดยมปิธัมมังสนักขชำมิตัดยามปิสังฆังสานักขชมิบทสวดสัจจะกิริยาคาถาณทง เอเตนะสัจวัชเชนะสวดทิเมหนตุสัพพทานะทิเมสระณังอัญยังธทมโมเมสระณังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะสวดทิเมหนตุสัพพทานะทิเมสระณังอัญยังสังโฆเมสระณังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะสวดทิเมหนตุสัพพทาบทสวดจิระจันนปะนะนาคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตตาสีระจิตตังธทมเมนะทำมังนะเมรัตนะภูตตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตสุสุสีระทิเอตังนะเมติรัตนณนตัตนะยภาวะหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษสปูตังอานิยยานย ผู้นโยควาสปวัติสังอสุมิตายัมหิปิติอิวะตะยะถาติทันเตเอกังวินาติิตเดสัมมาสัมภเวนะโลเกกะทาจิจัจิเรนจะปะตุภูตังคัมภีระยาวิสยยังอัติทุทัศตังวินยูหิปันธิตานะนชิวิชนยาโรปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะรพานิยังเกสันจิสุทธิสุทธุวิธิตังผุณนากายตายานะเมหิเอวชนะตายาสุวิสุตมปิสมุปสตังมนสิสุทธะปัสสะธนัง ปุนาทิจะนากะนามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะภูขังสารังกาตานังปุชาระเหสุปรมังอภิปุชเนยังนิพพานสันชิกิริยายุปนิสตยัตถังสัมมาทิเรสัมมาละโสธนาสิกิยาจะทาตุหิอัทธาปุสะเลหุปัสเวนยังอเนหิจปริระนะสารังขมะนิยามเมวะตัสสะหตังติรัตนังสารังคาตัมหะ รัตนทิวังขะเนสุนามัสสมนาภูเชมัจตปิสัสะตังสุปสรนณจิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสถารตาจารุเญนะปัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุเตชยนาตัสสัจสาทปิสวัติโหตุโยเจทะธรรมะวินะธรรมะหิปมามะภูโตโลกุตตราชิสัมมาโยนิยตโตสุภูชังตโสปนิสยะจยายะอยัณปิโหตุวัตถุตาเยจาริปาริจิตโตสุปสาทกาโรนามการาสิทธิคาถา ด้ยจักคุมาโมหามาลาปากัะโธสามังวัพุทโธสุกโตวิมุตโตวาราสักสัยวิณิโมจยันโตบาเบสิเขมังสนะตังวินัยยังพุทธังสานันตังสุกัสสานามามิโลกัสสนทันจาวินัยยากันจัดัณติศสาเตเชสิทิหนโตสัพพันตรายาจะตระยาจะวินาสเมนโตธรมโอทัชโยวิยะตัสสะสัตโธสัตถเซสิโลกัสสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะทะรัสสะทารีชาตา สัตวาวะโหสันติการอสจินโนธรรมมังวัลันตังิริสานามามีโมหะพะธารังอุปสัรตตาทาหังตันเตชะสาเตชะสีขอนตุสพันตระตารายาจวินานะมมตุสัทธมัสเสนาสุขตานุโยโคโลกสะบาปุกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวะคาตธรรมมังวิธิตังการติ สังฆวรันตังเศรษฐศาสานามามีพุทธางพระผู้ถังสัมมาสีระทิพถิงตันเตชะสาเตชะสิธิหนตุสัพพันตารายาจวิราสมีตุบทสวดนโมการอัตถกคาฐานาโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมัธรรมัสสะสวัคตะเสวะเตวิทะนโมมหาสังคสปิวิสุทธสีระทิคิโนนโมโอมัตายรัตสัตรตนตัตยัสสะทุกังนโมโอมากาติรัตสัตตะสวัสุตตะเสยสปินโมการะปภาเวนะวิหัสตุปทฏฐานนโมการาตุภาเวนะสุวัตที่ของตุสัพพทานนะะโมกรัสเตชวิ วิถีมโหสถเหิโหสถนิเจชวามาเสดมหสมัยสูตรเอวันมีสุตังเอกังสัมยังพคะวาสักเกสุวิหารติกาปียวตุสมิงมหาวันีมหาตารพิคุสังเคนาสัตถิยปัญจะมาเตหิพิคุสเตหิสัเพเหวาอาหันเตหิแัะจะหิตจารุกะธาตุหิเทวตาเยาุเยนนสังนิปติตาหองติพระควันตังทัศนายาพิคุสังพันจ่าอาโคจตุนังสุทธาวัสกิการังพิวานังเอตหะโหสิยะอะยังโข พระกวาสกเยสุว <S an am alı> ah ิหารปิกาปิเราถุสเมฆมหาวันีมหาตาพิคุสังเพนะสัตถิปัจามเตหิพิคุสัตเตหิสังเพเหวะอรหันเตหิทัศหิรักจะโลกาธาตุหิเทวตาเยควยนะสันนิปติตาหองเตปควาณตังทัศนายยาพิคุสังคัญใายานุนะมายังปีเอนะพะควาเตเตนุปัสสังคเมยมะอุปัสสังคภณิตาวพระคว่าโตสัตติเกปัจจกคาถาภาษยามาติอัตโุตาเทวตาเสยทาปินามาภราปุริโสสัมมาชิตังวาตังสะต่างภาษาภาสานิสักภสษาริตังวา พาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุทเวสุตันอันตะราหิตาภะควาโตปุระโตวัสุตะปตุระหังสุอะัตขวตาเทวตาภควันตังอภิวะอภิบาเทตวะเอกะมันตังอัทถังสุเอกะมันตังทิจัคโหเอกะเทวตาภควันโตสันติเกอีมังคาถังอาปัสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสัคขตาอัคตตัมหะอีมังธรรมะสมยังทัคคิตาเยวะอ布ราชิตาสังคันติอัตโขวะ布拉เทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาถังอาปัสิตตะระทิจโวสมะาัง สมะทางสมถะหังสุจิตังอัตโนโอุชุกะอุโโชุกะมะตังสุสาริภีวะงเงตานิคะเหตวะอินทาริย,ยานิระขันติพันธิตาติอตาขวบร拉เทวตาประ,ะกัตโตสติเกอีมังคะถังอาภาสิเฉตวาขีลงังเฉตวาปาริถังอินทสขีรังโอหัจม,มะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจะกุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอตาขวบร拉เทวตาพระกัตโตสติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจีพุทธังสนานังคตาเสนาเตคามิสติอปายะภูมิ ปหายะมนุสังเทหังเทพกายยานังปริปุเรสันติติอัตโคนพระคาภิคุณอมันเปิเยีินะภิกเวทัสัตสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหงติตาหะกตังทัทสนายะภิคุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอเหตุสงอาติตามัฏฐานังอรหันตสัมมาสัพุทธาเตสัมติพระกวนตานังเอตาปารามัยวะเทวตาสันนิปติตาอเหตุสงสยาธาติไมหังเอตรารหิเยปิเตภิเกเวพระวิสันติอนะคัตามัฏฐานังอรหันตาอรหันตันอรหันตสัมมาสัพุทธาเตสัมติพระกวนตานังอัตตา อัตปรมามะเยวะเทวตาสันนิปติตาพระภิกษุสิยธาปิไมหังอิตารหิอาจิคิสานิพิเกเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสานิพิเกเวเทวกายานังนามานิเทสิสานิพิเกเวเทวกายานังนามานิตังสุดาสุนาทะสาธุกังมานิสิมานสิกาโรุทะภาสิสามิติเอวัมทันเตติโตเขโตโถเตพิภูภควันโตปจัสมสมงพระวาเอตตาเทวโจะสิโรกรมนุตกัสมิยัตถาภุมมาตถะ ตาทัตสิตาเยสิตากิริขภะรังปะหิตตตาสมะหิตาวุฑุสิหวาสันลีนะโลมาสังโลมาหังสัททิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปะสันนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสติยตวาวะเนกาปิรัตเวตาโตอมันตายิสัทธาสาวกีสานิลาเตเทวากายาจิกันตาเตวิชนาธะพิฆโวเจจอตตปมากาลุงสัตวะพุทธัสสะสาวะนังในสัมปตุราหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตะมัทธคุงสะหสสัง อาทาสัตตริงสัตตังเอเวกสหัสสนาอามนุสยานามัทถคุงอเปเกนันตมัตถคุงศิสาทัพภาปุตาอักษงอหงตัณจัตพังอติญนยัควิคัตตวานัจกคุมาตาโตอมันตายิสัทธาสังเกสเนรเตริพกายาอภิกันตาเตริชนาถาบิกโวเยโวหังจิตายิสามิสีราหิอนุภุพพาโสสัตตสหายสซาปคายุมาปอปิรัตปาอิตมันโตสิตมันโตนัมันโตลาสันโนทัศมานาธิกขังงุภิคุณังสมงติงมะนังชาสหัสหาเหมว่าตายะคานามันนิโนอิตัโสิ มโทัานาอภิกรรมมที่คุณนางสมมิติงว่านางสาตาริคีราปิสหัสัยาขาตวันนิโนอิทิมันโตสิทิมันโตวานมันโตรสันเชโนโมทัมมานาอภิกรรมที่คุณนางสมิติงว่านางอิเชเตโซระจัศหาสัยขาตวนิโนอิทิมันโตสิทิมันโตวานันโตรสันเชโนโมทัานาอภิกรรมงที่คุณนางสัมิติงว่านางด้สมิตาปัจจสัตยาขาระตวันิโนอิทิมันโตสิทิมันโตวานันโตระสันเชโนโมทัานาอภิกรรมมุงที่คุณนางสัมม จ่าขานางปะอีอุปัสสติคุมพิโรราชติโกโสภะสะสันมิติงมะนางคุริมันจัต่สังราชาทาระโถปัสสสติพันธะพนาอธิปติมหาราชราชิโสปุตตะปิดัสสะพะโวอิ่นามัลภพลาอินทิมนโตสิริมันตตวานมันตตราสันสโนุทัมานาอธิการมุขที่คุณนางสันมิติงมะนางทักพินนจัต่สังราชายุนหะเลื่อนโหสตปะปัสสสติคุมพันธะนาอธิปติมหาราชราชิโสปุตตะปิดัสสะพะโวทิ่น้ามัลภพลา